ท่านผู้ชมด้วยครับผม <laughs> เป็นไรไม่รู้ครับ YouTube ตัดนะครับผม สตรีมมิ่งตัดนะครับผมอุ้ยได้ยินเสียง skeleton เอ้ย สวัสดีครับ อะไรล่ะอะไรล่ะครับ โอ้ยโอ้ยสู้กับ skeleton นี่มันโอ้ยน้อง เอ้ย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  น้องเขียวใจเย็น Wi-Fi เออเฮือ โอเค โอ้เป็นรูเลย โอ เคครับสู้มันไม่ได้ครับเมื่อกี้นะโอเค โอเค โอเคครับสถานะ stream ยอดเยี่ยมครับตอนนี้เมื่อกี้เหมือนแบบเน็ตจะหลุดนะครับผม โอ้ โอ้อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่ง skeleton คืออะไรคือมันจะทำอะไรทำเลยอ่ะโอ้ NPC ไม่ยอมเข้าบ้านครับ เนี่ยดูดิ แล้วไอตัวนู้นไปนู่นละโอ้โห แปลกๆอยู่นะซีนเนี่ย NPC ไม่เข้าบ้าน โอเค ไม่มีครับไม่มีแอปอะไรทำเลย YouTube Gaming เอาโดนปลายา ชิบหายแล้ว โอ้โห ตายไหมเนี่ย อุ้ยโดนอะไรบ้างเนี่ย โอ้ย skeleton เกิดบนบ้านโอ้อีดอกกูว่าอยู่โอ้ โอเค YouTube ก็ไม่ดีครับผมนะ ตรวจสอบการตั้งค่าเสียงคืออะไร อะไรของ YouTube Gaming เนี่ย เสียงดังไปเหรอ มีเสียงไหมครับท่านผู้ ขอสักข้อความครับผม มีเสียงว่า วันแรก stream ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยอะ stream ได้แบบเงียบกิ๊บนะเนียนเนียนเนิบครับผมพอมา วันนี้ดูว่ามีขีดเดียวเลย ก็ ปักท็อตไว้ให้ก่อนนะครับผม เอาแล้วไม่ปิดประตูแล้วครับไอ้นี่ไม่เข้าบ้านเหรอครับ ถ้า704มาทันครับตอนนี้ <laughs> เหมือนโดนล้อมผมตอนนี้ครับผมอยู่ในซีดหมู่บ้านชนเผ่าชาวทะเลนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับผมก็ ชนเผ่าชาวทะเลเนาะอ๋อ แสงตะวันพึ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมาย พระอาทิตย์มาแล้ว พระอาทิตย์มาแล้วบ่งบอกถึงว่าเราต้องทำงานนะครับผม กิติพงศ์การแก้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ stream เป็นไงบ้างครับยอดเยี่ยมครับผมการ stream ใช้ได้อยู่ตรวจสอบการตั้งค่าเสียงได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย ขอสักคนเร็วครับผมใครดูอยู่นะ มีเสียงไหมอ้าวสวัสดีน้องเขียว เฮ้ยฮัลโหล สวัสดีน้องเขียว ว่าอย่างไร ว่าอย่างไร ว่าอย่างไรครับ โอเค โอเคคือ พี่ครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ อะไรแล้วเอ้าทำไมไม่โดนไฟไหม้ล่ะครับพระอาทิตย์มันขึ้นแล้วนะครับผม ปึ๊บปึ๊บได้โมนบิวเอ้าได้กระดูกด้วยครับผมเยี่ยม ได้กระดูกมาแล้วครับผมจะรออะไรครับผมใส่ไปเลย โอ้โห3อันยังไม่โต โอ้ต้นไม้เอ้ยลูกพี่ ได้ยินครับโอเคขอบคุณมากครับมันให้ตรวจสอบการเชื่อมโยงเสียงอ่ะผมก็เลยงงๆกับมันอยู่ครับผม โอเคครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็อันนี้เป็นซีดที่ผมได้มาจาก โรบินโฮดเกมเมอร์ครับผมเป็นของบราซิลบ้าไม่รู้นะครับผม นะครับ ที่แกพูดตลกตลกหน่อยอะตอนเปิดคลิปนะคือตลกสำหรับเราหรือเปล่าไม่รู้นะ แกพูดเท่ดีอะ พูดอะไรไอ้ ฟารักไรดาอะไรเป็นลีซ่าผมไปดูซ่าไมโมชีอะไรเล็กๆด้าอะไร <laughs> โอเคมันก็ไม่ใช่ภาษาเราเนาะผมก็ฟังไม่ออกนะครับแต่ตอนนี้คือ NPC พวกนี้มีปัญหามากเลยครับเนี่ยที่ยืนสลอนอยู่เนี่ยครับผมเนี่ย คือกลางคืนมันไม่เข้าบ้านครับผม นะผมต้องมาตรวจสอบมันหน่อยแล้วแหละ ว่าทำไมมันถึงไม่เข้าบ้านครับผมอ่ะบ้านหลังนี้ไม่มีบันไดแน่นอนครับมันเข้าไม่ได้แน่นอนครับ อ่ะโอเคก็ ทำยังไงดีวะบ้านฝั่งนี้ก็มีเยอะแยะไม่เข้านะครับผมเนี่ย โอเคก็บ้านหลังนี้มืดไหมมีทอดอยู่อันหนึ่งอ่ะ2อันโอเคไม่มืดนะครับผมอุ้ยขอโทษครับขอโทษ <laughs> อุ้ยขอโทษ อุ้ย2ดอกเลย โอเคบ้านหลังนี้ล่ะบ้านหลังนี้มืดปักทอดไป อ๋อไม่มีคนบอกให้กินขนมปังเลยอ่ะ ครับ คือจะทำยังไงให้เจ้าพวกนี้มันเข้าบ้านเนี่ยเราต้องขุดทรายใช่ไหม ขุดทรายไปทำตรงนั้นให้มันก่อนนะครับผมนะ เราจะเป็นผู้พิทักษ์ที่ดีครับผมคลิปนี้นะครับผม โอเคก็ เดี๋ยวผมมา stream บ่อยๆนะแบบนี้ มันน่า stream ดีอะ หรือว่ามันไม่น่า stream ป่ะ <laughs> ไม่รู้สินะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชม stream นะครับ โอเค ปั๊บ ดีครับ มันอยู่มันขึ้นบ้านไม่ได้อะ โอเคก็ ขึ้นได้แล้วมั้งประมาณเนี้ยขึ้นได้แล้วแหละ อันเนี้ย หลบสิพี่ผมจะทำบ้านให้ครับ หลบหลบหลบ เนี่ยขึ้นได้แล้วเนี่ย ขึ้นไปเดอยากขึ้นไม่ใช่เหรอ แล้วกลางคืนก็ไปอยู่ตรงนั้นกันนะผมนะ4 5 6ตัว ต้องบอกว่า4 5 6ตัวเลยนะครับผมคือไปทำอะไรกันไม่รู้บ้านมีก็ไม่เข้า โอเคตรงนี้ก็ ปักไฟไปมีไฟแล้วใส่ประตูไปครับผม ชึบ โอเค นั่นแหละ เข้าได้แล้วบ้านนะ <laughs> เดี๋ยวคงต้องทำตรงนี้ให้มันใหม่นะเฮ้ยอุ้ยผมลืมเก็บไอ้นั่นโอ้โห ปัจจัยหลักของเราเลยนะเนี่ย ลืมเก็บต้นอ่อนครับผม โอ้ยลืมได้ไงอ่ะ โอ้ยลืมเก็บต้นอ่อนนะครับลืมเก็บต้นอ่อนนี้แย่มากครับผม โอเคมีไหมเอ่ย ไม่ได้เลยครับผมโอเค อุ้ยนั่นตรงนั้นตรงนั้น อ้าวแกะเป็นไรตายอ่ะ โอเคได้ต้นอ่อนมาแล้ว โอเคครับก็ไปปลูกต้นอ่อนกันครับผมโอเค ตรงนี้ เดี๋ยวค่อยลงไปหาเหล็กต่อนะ อันนี้ก็ตัดไม้ไปก่อนนะผม หรือว่าเราต้องฆ่าแกะทิ้งวะเฮ้ยเรามีวีดอยู่นี่ เราก็ เดี๋ยวเรามีต้นข้าวอยู่ เก็บข้าวไป โอเคได้ ดูดิพวกโอ้โหแบบนู่นน่ะ คือทำไม ไม่เข้าบ้านครับแบบเนี้ยเข้าไปก็ได้4 5 6 7 8ตัวนะครับ บางวันผมเห็นจอกันอยู่หน้าโบสถ์นะครับบ้านหลังอื่นมีไม่เข้าจะเข้าอยู่หลังเดียวนี่แหละ โอเค ตุ้ม บ้านหลังนี้ก็เข้าไม่ได้ครับผมมา ทางซ้ายไป โอเคเข้าได้ยังเอ่ยเข้าได้แล้ว ชึบ บ้านหลังไหนเข้าไม่ได้อีกครับไม่มีแล้วนะครับผม ตรงนี้ถมไป โอเค มันจะมีแปลงข้าวแค่แปลงเดียวนะ ตัวนี้ปลูกอะไรตัวนี้ปลูกมันฝรั่งนะปลูกข้าวแทนมันฝรั่งวะเนี่ย ลืมเก็บมันฝรั่งไว้ด้วยครับเมื่อกี้ โอเคข้าวตรงนู้นโตแล้วครับ ปึ๊บ โอเคก็ ให้วีดไม่เกียน2อัน โอเคแกะจ๋าต้องการแกะอีก หน่อยนึงอ่ะอีก2อันอ่ะมานี่เร็วหาพวก ตรงนู้นมีเกาะนี่หว่าตรงนู้นมีเกาะด้วย โอเคครับตามมา ตามมาครับตามมา นี่มานี่นี่ไงแกะเพื่อนเพื่อนมาหา ชึบ ชึบ เรามีคนแกะอยู่อันหนึ่งสงสัยจะโดน skeleton ยิงตายเมื่อคืนนะครับตรงนั้นก็มีแกะนะครับผม เพราะฉะนั้นครับตรงนั้นก็มีแกะ เราก็ไปฆ่าตรงนั้นก่อนนะครับผม มี ต้นอ่อนปักไป โอเคสวัสดีนายไม่อยู่กับพวกล่ะ ได้มาแล้ว2อันนะครับผม โอเคก็ เหลืออีกอันนึงครับผม <laughs> เหลืออีกอันนึง ทุกอย่างเป็นอาหารครับก็เหลือแค่ตัวนั้นแหละแม่กับลูกไว้เพราะว่าตัวนี้ไม่อยู่กับพวกครับผมตายไปซะ โอเค เรามีวีดอยู่ครับผมเราก็ต้องจับไก่มาขังไว้นะครับผมเล่นไอแลนด์นะ ไก่อยู่นั่นอีกตัวหนึ่งครับผมอยู่นั่นอีกโอเคมานี่ โอเคขังไว้แถวๆนี้แหละเพราะว่าอยู่นู่นมันเสียงดัง เสียงดังเรานี่แหละ <laughs> ใช่อะไรหรอกโอเค ปั๊บกดลงไปประมาณนี้ครับผมทำบ่อขังไก่2ชั้นก็พอครับผมโอเคไปกดไป ปั๊บ ปั๊บแล้วก็ตรงนี้ ปั๊บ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  แล้วก็ล่อมาอีกทีหนึ่ง กี่ตัวเอ่ยลงมานี่ โอเคก็ให้วีดไป วีดไปโอเคมีไม่ครบตัวนี่หว่าตัวนี้ไม่ต้องกินแล้วก็ โอเคปักทรายไว้ตรงนี้อันนึง แบบนี้ครับผมเราก็จะ ชึบโดดขึ้นได้โอเคก็เป็นข้อขังไก่แบบเบสิกนะครับผม แล้วเราก็จะมีไก่กินนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำ ฟาร์มไก่อัตโนมัติก่อนเลยนะครับ <laughs> ฟาร์มไก่อัตโนมัติทำได้ด้วยเหรอ ทำได้สินะครับผม จะทำตามใครครับทำตามทุกคน ที่ทำก่อนผมแล้วกันนะครับผมนะ ว่าท่านผู้ชมชอบคอมเมนต์ว่าก๊อปปี้ใครมาใครมานะครับผมโอเค ก็ใครทำก่อนผมผมก็ก๊อปปี้ทุกคนแล้วกันนะครับผมนะ เยอะแยะครับคนทำ <laughs> ที่บ่นอะไรเนี่ย <laughs> สักทีอ่ะขอหน่อยขอหน่อย ชึบชึบ มานี่ไง sapling ร่วงมาแล้ว โอเคคุณภาพ stream ยอดเยี่ยมเยี่ยมครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะหลังของ NPC เป็นบ้านของเรานะผมซึ่งผมได้เล็งไว้แล้วนะผม คือบ้านข้างหน้าของ blacksmith เรานี่แหละ <laughs> บ้านหลังนี้แหละ อยากลงเหลือง อยากลงเหลืองคืออะไรครับอยากลงเหลืองคุณซีรอสเกมเมอร์ครับ อยากลงเหลืองหรือว่าอยากลิ้นเหลืองหรือยังไงครับ โอเคเอากล่องมาสักใบหนึ่งไว้เป็นพิธีนะครับผม เดี๋ยวคืนนี้ครับเราจะได้นอนกันแล้วครับผมอ่ะกล่องไว้ตรงนี้เก็บอะไรไว้ดีวะลูกธนูเก็บไป อันนี้ gunpowder เก็บไปอันนี้ตาแมงมุมครับเก็บไป พี่ ไขยับว่า stream คืออะไร คืออะไรครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปปักไอ้นี่ เพื่อรอมันโตอีกรอบหนึ่งครับผมโอเค ตอนนี้ก็เวลา 20:14 น.ครับผมโอเค ก็ตัดไม้ก่อนครับผมเล่นไอแลนด์นะ เล่นเกาะร้างก็ต้องขยันตัดไม้หน่อยนะครับผมโอเค น่าเล่นมากเลยอ่ะเดี๋ยว stream บ่อยๆแล้วกันแบบเนี้ยโอเค ครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปขุดดินมา เหมือนเราต้องซ่อมหมู่บ้าน NPC ก่อนนะผมเพื่อที่ว่าแบบ อย่าให้มันไปตรงนั้นน่ะ ให้มันนอนบ้างนะครับผมกลางคืนเนาะ ตอนนี้ก็มีวัวเกิด2ตัวแล้วก็ดูดีมากเลยนะครับผมโอเค ปั๊บ ปั๊บโอเคขุดดินก่อนใกล้จะมืดแล้วด้วย โอเค อ่ะ sapling ร่วงตรงนี้เก็บครับเก็บแล้วก็ปลูกไว้ตรงนี้เลยนะครับผม โอเคมืดแล้วเราก็ต้องไปนอนครับเพื่อความอยู่รอดของ NPC ของเรานะครับผม ปั๊บโอเค ชึบหาไนท์ดียังนอนไม่ได้เหรอครับ พระอาทิตย์ตกปุ๊บพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้สวยสวยแฮะ ชึบโอเคนอนก่อนครับผม โอเคตื่นมาแล้วครับสวัสดีปั๊บ ชึบชึบ ตอนนี้มันออกยากเหลือเกินมีตัวอะไรไหมไม่มีครับผม ว่าเรานอนแต่หัวค่ำนะครับเราเป็นเด็กดีเลยไม่มีตัวอะไรเกิดนะครับผมเกิดไม่ทันนะครับผมสปอนไม่ทันนะครับนอนก่อนนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็มีสัตว์เกิดโอเคแล้วเหลือหมูนะครับผม เดี๋ยวผมต้องไปจิกไอ้มันฝรั่งกับแครอทเจ้าพวก NPC ไว้หน่อยนะเนี่ย โอเคตอนนี้เราก็ถมดินไปเดี๋ยวรอให้หญ้ามันเกิดนะครับผม พื้นตรงนี้เดี๋ยวว่าจะขุดลงอีกหน่อยนะว่ามันดูไม่ค่อยดีอ่ะ นั่นไง โอเคฮะ มันปลูกอะไรเนี่ย ปลูกข้าวหรือมันฝรั่งเนี่ย ไม่รู้ปลูกอะไรนะ แต่ผมเก็บมันฝรั่งไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่มีใช้เผื่อมันปลูกข้าวนะครับเผื่อมันปลูกมั่วไม่ใช่อะไรหรอกนี่ครับ <laughs> นี่ NPC ก็ขึ้นไม่ได้ ของเรานะครับผม <laughs> อีใน Minecraft พี่หิวแล้วเหรอครับใน Minecraft อ๋อขอบคุณครับ <laughs> ไม่ได้ดูจริงๆอ่ะ โอเคขอบคุณมากครับที่เตือนครับผม ชึบ โอเค เก็บข้าวไป ปึ๊บนี่ไงเกิดแล้ว นี่อะไร มันฝรั่ง อ่ะปลูกขึ้นมาดิเห็นเราตอบบล็อกขึ้นมาเปล่า พวกนายจะมายืนมองข้าวทำไมยืนมามองฝรั่งทำไมอ่ะ เรายังต่อบล็อกขึ้นมาได้เลยอ่ะทำไมพวกนายต่อขึ้นมาไม่ได้อ่ะนะ <laughs> เดี๋ยวน้องๆว่าบ่ายครับผม อ่ะโอ้โหตรงนี้ เนี่ยโอเค ปึ๊บปึ๊บ เหลือ3หลอดแล้วครับตอนนี้อิ่มแล้วครับผม ตาไปนิดนึงครับขออภัยนะครับผม ชึบ แบบการเชื่อมโยงกันมันจะช้าหรือเปล่าไม่รู้นะดูกันแหละ โอเคตอนนี้ก็ฟาร์มข้าวไปก่อนครับผมนะ ชีวิตช่วงนี้ไม่มีอะไรครับวันแรกนะก็2แล้วนะผมก็ ชึบชึบชึบ พี่ครับเดี๋ยวพี่ ครับผม ครับน่าจะ stream ตั้งแต่แบบทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ ทำคลิปไอ วิธีการ stream ให้แล้วครับผมเดี๋ยวรอดูเลยครับผมอัพพร้อมกันกับ แกม stream นี่แหละ stream เสร็จนี่แหละ อัพเลยครับผมนิดหน่อยอะไม่นานหรอกเนาะ ข้าวโตเยอะเลยดูสิครับ อ่ะเก็บ ตัดกันนะครับผม จะโดดถึงไหม2บล็อกเลยเหรอ2บล็อกเลยเหรอ ไป เฮ้ยเชื่อโอ้อ้าวผมนึกว่าถึงโอ เค เราก็นึกว่าถึง ตรงนี้ก็ทำข้าว โอเคปลูกข้าวไป ชึบชึบชึบ ปัดมีดไปปึ๊บ โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ ชึบ โอเค ปั๊บปั๊บ ปั๊บ อ๋อน่าจะได้ข้าวเป็นสแต็กแล้วมั้งเนี่ยโอ้ใกล้ครบแล้ว โอเค ปึ๊บเข้าไป โอเค โอเคครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบพระคุณนะครับ ทุกๆคนที่เข้ามาดู stream นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมการ stream รอบหน้าหรือว่าไว้ดูคลิปใหม่นะครับผม EP หน้านะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผม Sokao channel นะผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้านะครับผมคลิปหน้าครับผม แต่ว่าเหมือนแกะผมจะหายตัวหนึ่งนะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูแกะก่อนครับ แกะจ้า เฮ้ย ลูกไปไหนอะโอ้โหฟ้าผ่าต่อหน้าเลย โอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ย โอเคเพิ่งเคยเห็นฟ้าผ่าต่อหน้าเลยนะครับผม ตกใจเลยเมื่อกี้ เอ้ยแกะเราไปไหนตัวหนึ่งวะ โอเคก็ ลาไปก่อนครับวันนี้ บ๊ายบาย บ๊ายจ้า บ๊ายจ้า บ๊ายจ้า